สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มครับผม ก่อนอื่นนั้นต้องขอแสดงความเสียใจนะครับ กับครอบครัวของ แบงค์เลสเตอร์นะครับ แบงค์เลสเตอร์ก็ได้เสียชีวิต เนาะเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ จริงๆผมไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะแต่ก็เคยเห็นแบงค์ เลสเตอร์ นะครับอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่เข้ามาเล่นนะครับหรือว่า มาในงานของสมาคมตลกนะครับ ในช่วงหนึ่งเนาะตอนนั้น นะครับก็ทราบข่าวว่า แบงค์ กินเหล้าเนาะกินกระดก ทีเดียวเลยนะครับในงานเลี้ยง งานหนึ่งเนาะของกลุ่มของ เน็ตไอดอลหรือว่า คนดังในทางโลกโซเชียลต่างๆนะครับที่ไปร่วมงานเนาะ นะครับทราบข่าวตามข่าวนะนี่ผมพูดตามข่าวเนาะที่เขาลงมานะครับ ก็ กระดกเหล้าเพียวๆเนาะหนึ่งแบนนะเขาที่เขาตามข่าวเขาบอกว่าจะ มีการ ว่าจ้างหรือแบบ เป็นการ เขาเรียกว่าอะไร ท้ากันอะประมาณว่าถ้ากินหมดเนี่ยเดี๋ยวให้ 30,000 อะไรประมาณเนี้ยครับ ก็พอดีว่า น้องแบงค์เนี่ย ก็กระดกหมดแล้วก็ ช็อกนะหมดสตินะครับ ก็ ยังไงก็ถือว่า ก็เป็นข่าวเศร้าเนาะ ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับเพราะว่ามันก็ด่วนๆเลยนะครับเพราะว่าแบงค์ เขาก็ ช่วงนี้เขาก็ทำงานนะหาเงินเลี้ยงยายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะเล่าถึงไอ้ตรงนู้นก่อนนะ ไอ้เกี่ยวกับที่ว่า กินพวกเนี้ยเนาะเพราะว่าแอลกอฮอล์เนาะเป็นธรรมดามันแรงอ่ะแล้วก็สภาพร่างกายเขาก็ไม่ได้ว่า100%เท่าไหร่เนาะในร่างกายหรือว่ารูปลักษณ์ที่ท่านได้เห็นภายนอกนะครับ แต่ว่า ไอ้เรื่องการเสียชีวิตแบบนี้เราก็นะครับมันก็เป็นผมก็ไม่รู้ว่าเนาะมันเกิดขึ้นแล้วนะครับ ยังไงก็ ขอให้ แบงค์ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ อันนี้เราจะมาเล่าย้อนนะครับเรื่องเกี่ยวกับ น้องแบงค์เลสเตอร์เนี่ยนะครับเป็นมายังไงเนาะซึ่ง ผมเคย ลงคลิปเมื่อก่อนนู้นนานแล้ว นะครับหลายปีแล้ว นะครับที่เกี่ยวกับแบงค์เลสเตอร์เนี่ยนะครับแต่ว่า <coughs> ในช่วงหนึ่งเนาะที่เขามีข่าวเนาะเกี่ยวกับเรื่องตัวเขานะครับ เรื่อง การ ที่ว่าเริ่มต้นเนาะการโกหก นะครับ แต่ความจริงเขาเป็น เขาเป็นคน ประมาณนี้เนาะ ในช่วงนั้นนะครับ แล้วก็จน ทำให้ตัวเขาเองอ่ะ มีชื่อเสียงในวงการโซเชียลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือว่าYouTube นะครับ Facebook ต่างๆเนาะเขาก็จะมีชื่อเสียงขึ้นมานะเริ่มจาก เขาก็ พูดในสิ่งที่ไม่ได้เป็นความจริงนะตอนนั้นนะเอาพูดถึงตอนนั้นนะแต่ตอนนี้ก็คืออโหสิกรรมนะครับ แล้วช่วงหนึ่งเนาะเขาก็คือเขาไปทุกสถานที่นะครับที่เกี่ยวกับ การบันเทิงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยจน เราไปเห็นนะครับ ผมไปเห็นอยู่ที่งานสมาคมศิลปินตลกเนี่ยที่ งานประชุมตลกหรืองานเลี้ยงอะไรเงี้ยปีใหม่หรืออะไรเงี้ยประมาณนั้นเนาะทุกคน เราก็ได้เห็นนะครับ ว่าเขาก็เข้ามาอยาก ผมรู้ความรู้สึกเขาได้เลยนะว่าเขาว่าอยากเป็น ประมาณศิลปินนั่นแหละนะครับอยากเป็นนักแสดงอะไรนะครับเขาก็เลยแบบเข้าไปจุดนั้นเนาะเขาก็เข้าไปหา สิ่งต่างๆที่เขาแบบอยากให้คนเห็นอะไรเงี้ยแล้วก็ คือความจริงอ่ะก่อนหน้านั้นนะเขาขายพวงมาลัยนะครับ ขายพวงมาลัยเนาะดอกไม้อะไรเงี้ยตามสถานที่ต่างๆนะครับ ตามร้าน อาหารนะครับ ข้างทางนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็ไปร้องแรปนะครับ ร้องพูดแบบพูดเร็วๆอ่ะร้องแรปนะครับ แล้ว ก็ทำท่าหงายหลังที่ว่าเป็นเอกลักษณ์เขานะครับ ช่วงแรกๆนะตอนนั้นนะเพื่อจะหาเงินก็ <coughs> เลี้ยง ครอบครัวนั่นแหละคือเขามียงมียายอะไรของเขานะครับ เขาก็หากินของเขาไปแบบเนี้ยนะครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยจนอย่างที่บอกนะเข้าไปวงการตรงนั้นตรงนี้เพื่อให้คนเห็น แล้วก็เอามาวันหนึ่งเนาะได้ไปออกรายการทีวีของ ช่องใหญ่นั่นแหละที่เขาไปพูดว่ารู้จักกับนักร้องคนนั้นดาราคนนี้อะไรเงี้ยนะแต่ไอช่วงวีรกรรมตอนที่เขาทำตอนนั้นแล้วเขาทำให้มีแบบคือถามว่าคนด่าเขาก็เยอะนะช่วงนั้นเยอะมากเลยแหละนะครับ แล้วสุดท้ายเขาก็ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ จน เขา เลยจุดนั้นมาเนาะแล้วก็มา เข้าไปในวงการของเน็ตไอดอลนะ เข้าไปในวงการของโซเชียลนะครับ ช่องทางต่างๆนะครับ จน มีชื่อขึ้นมานะครับ มีชื่อขึ้นมาแล้วก็ไป collab กับ พวก ใครอะเบิร์ดวันว่างๆน้ำบงน้ำโบ๊ทอะไรพวก นะครับ หรือจะเป็น หลายๆคนนะครับที่ท่านเคยเห็นเนาะไม่ว่าจะไปเป็น ไปหาอันกาฬสินธุ์ไป ต่อยมวยชกมวยนะครับที่ตอนหลังๆมาเนี่ยเริ่มแบบมี โซเชียลของช่องทางของเขานะ ครับไปชกมวยนะครับชกมวย รายการที่แบบที่เขาจัดกัน อะไรอย่างเงี้ยเนาะจน เขาก็ฝึกฝนร่างกายแต่ว่า ในตามคลิปเนาะในคลิปที่ผ่านๆมานะส่วนใหญ่เขาจะเป็นแนวแบบว่าเขาแนวโดนแกล้งนะครับแบงค์เนี่ยเป็นโดน คนอื่นแกล้งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอาจจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็ได้นะครับ โดยเฉพาะว่า แต่ว่า ก็ต้อง <coughs> อย่างหนึ่งเนาะก็ต้อง น่าจะต้องขอบคุณ เน็ตไอดอลที่ว่ามีชื่อเสียงอยู่แล้วนะ ครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้มหำตรงนะครับเป็น ปู่มหามุนีอะไรเงี้ยพวกเนี้ยที่เขาดันนะที่ว่าเหมือนกับว่าสร้างกระแสให้ด้วยอะไรด้วยจนแบบ ทำรายการร่วมกันนู่นนี่นั่นอะไรจน ไปเป็นคนที่มีชื่อเสียงในระดับหนึ่งนะของวงการโซเชียลนะครับอย่างน้องแบงค์แล้วก็หาเงินนะครับ เลี้ยงยายอะไรของเขานะครับจน มีชื่อเสียงนะครับไม่ได้ แทบจะไม่ได้ขายพวงมาลัยแล้วนะตั้งแต่ที่ว่าเริ่มต้น ของเขาที่การขายพวงมาลัยอย่างเงี้ยเพราะว่าเขา ส่วนใหญ่จะใช้ชีวิตกับการถ่ายคลิปอะไรเงี้ยหารายได้ ในการถ่ายคลิปประมาณนี้เนาะก็ ถามว่าสิ่งที่ผ่านๆมาเนาะก็เข้าใจเนาะ สุดท้ายนะครับคนเราก็ แม้จะเคยทำตัวไม่ดีหรือว่าเป็นคนที่ผิดพลาดมาในชีวิตนะครับ สุดท้ายก็ กลับมานะครับเป็นคนดีได้แล้วก็กลับมาสร้าง เขาเรียกสร้างคุณภาพชีวิตของตัวเองนะครับ ได้นะครับ ปัจจุบันนะตอนหลังมาก็เริ่มมา สร้างรอยยิ้มสร้างคอนเทนต์นะครับในช่องทางของ โซเชียลนะครับยังไงก็ ถึงส่วนตัวผมนะครั้งหนึ่งผมก็เคยมองเขาว่า เขาก็คือเข้ามาแบบ ถ้าภาษาบ้านๆเข้ามามั่วงานนู่นนี่นั่นอะไรจน นะพวกเรานี่ก็แบบเห็นกันมาหมดแล้วอะไรเงี้ย พวกกลุ่มศิลปินตลกนะครับจนสุดท้ายเขาก็ดันตัวเขาเองขึ้นไปจน ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะ ก็ข่าวล่าสุดนะครับว่า ไปงานเลี้ยงอะไร แล้วก็ได้ไปดื่มนะครับ ดื่มเหล้า เนาะแล้วก็จนได้ช็อก นะครับ เข้าโรงพยาบาลแล้วก็ เสียชีวิตนะก็ยังไงก็ แสดงความเสียใจนะครับกับน้องแบงค์เลสเตอร์นะครับในครั้งนี้ด้วยนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็จะมาบอกกล่าวเล่าสิบกันประมาณนี้เนาะเพราะว่าเราก็ถือว่าเขาก็ผมก็เป็นถือว่าเป็นหนึ่งใน ยูทูบเบอร์หรือว่า เป็น สื่อโซเชียลนะครับอีกคนหนึ่งนะครับเป็นศิลปิน นักแสดง ตลกนะครับ ก็ถือว่าเราอยู่ใน แวดวง ประมาณแวดวงเดียวกันเนาะกับการแสดงผ่านทางช่องทาง สื่อนะครับ อ่ะโอเค ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ให้ครอบครัวของน้องแบงค์ด้วยเนาะ ที่เป็นญาติเขาอะไรเงี้ยนะครับ และยังไงก็อย่าลืม นะครับ ขอบคุณ FC นะครับกด Subscribe ให้ผมนะครับ ก็ มาเป็นFC กันนะครับมาเป็นเพื่อนฝูงกันนะครับมาเป็นคนรู้จักกันนะครับก็ ตอนนี้ FC ติดตามค่อนข้างเยอะขึ้นนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับขอบคุณอย่างใจจริงเลยนะครับอย่างสุดซึ้งเลยเนาะที่ให้การยอมรับในการชมคลิปของผมบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มนะครับยังไงก็ มีความสุขที่มอบให้ท่านไม่มากก็น้อยเนาะยังไงก็อย่า เบื่อกันนะครับอย่าทิ้งกันนะครับ มีโฆษณาก็ฝากชมโฆษณาให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ผมก็พยายามทำคลิปอัดคลิปลงทุกวันนะครับเพื่อ ให้ FC ได้ มานั่งชมเนาะถึงคนจะดูไม่มากนะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มดูเยอะขึ้นแล้วนะครับหลังจากที่ FC นะครับ กรุณานะครับให้เกียรติเข้ามากด Subscribe นะครับกดติดตามคลิปของผมไว้เนาะแล้วก็กด ยังไงก็ กดไลค์ให้หน่อยนะครับกดถูกใจอ่ะนะครับตรงที่นิ้วโป้งยกขึ้นนะจะกดยกลงนะกดยกขึ้นนะครับยังไงก็ถ้ากดตัวนั้นเยอะๆแล้วมันจะทำให้ <coughs> เปิดการมองเห็นของช่อง YouTube ผมได้เพิ่มเติมขึ้นอีกนะครับผมก็ถึงท่านดูไม่ดู นะครับดูแป๊บหรือไม่ดูเลยหรืออาจจะดูนานหรืออะไรก็ถึงไม่ดูก็กดถูกใจไว้ก็ได้นะครับ นี่ก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับอ่ะโอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ก็พูดถึงเกี่ยวกับสรุปก็เรื่องของน้องแบงค์เนาะยังไงก็ ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าง จาก การจากไปของน้องแบงค์นะครับ ยังไม่มีวันกลับนะครับอ่ะโอเค คลิปนี้ก็โชคดีมีเงินใช้นะครับ คลิปหน้าเอาไว้เจอกันใหม่พบกันใหม่นะครับ อย่าลืมนะครับดูโฆษณาให้ด้วยนะครับผม เข้ามาเป็น เพื่อน FC ด้วยกันนะครับผม สวัสดีทุกท่าน สวัสดีครับ